สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะวันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ Ethereum นะซึ่งเป็นเอาคอยนะก็คือไม่ใช่ Bitcoin นะฮะ ทะลุ all time high ในรอบ สาม ปีนะผมเคยพูดนะฮะว่าในเดือนกรกฎาเนี่ยนะถ้าเกิด Bitcoin เนี่ยทำ all time high นะเออในเดือนถัดไปคือเดือนสิงหานะฮะก็ตัว Ethereum ก็จะทำ all time high ตอนนี้ทำ all time high สี่พันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หลายคนบอกว่าหลุดออกจากกรอบในรอบ สาม ปีนะใช้คำว่า สาม ปีนะฮะ เอ่อถือว่านะฮะเป็น all time high ในรอบ สาม ปีนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่หลายคนก็ถามนะฮะว่าสรุปตลาดกระทิงมันมายังนะ altcoin season มาหรือยังนะวันนี้ผมก็จะมาทำความเข้าใจกันนะฮะว่าตลาดกระทิงดูยังไงนะฮะเราต้องใช้เครื่องมือในการดูใช่ไหมฮะอีกอันนึงนะฮะฤดูกาล altcoin season เนี่ยนะฮะมาหรือยังคือ altcoin season เนี่ยบางทีเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าดัชนี altcoin season นะมันจะทะลุ แปดสิบ แต่มันก็เป็นเฉพาะบางเหรียญนะฮะแต่ถ้าเกิดมันเป็นตลาดกระทิงนะคือกระทิงแท้ๆเลยเนี่ยมันก็ขึ้นทุกเหรียญนะฮะถามว่ามันถึงหรือยังนะมันมีเครื่องมือเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยนะฮะอยู่สองตัวด้วยกัน อันนึงก็คือ Bitcoin Dominance นะก็คือกราฟ Bitcoin Dominance ที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะอีกอันนึงก็เป็นดัชนี Dollar Index นะสองตัวนี้จะสอดคล้องกัน ถ้าเกิดมันมันลงไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยนั่นแหละเอาเอ่อนั่นแหละตลาดกระทิงนะส่วนดัชนี altcoin season เนี่ยถ้าเกิดมัน peak ๆเนี่ยนะฮะเกิน แปดสิบ มันก็จะขึ้นเฉพาะบางเหรียญนะบางเหรียญมันก็คานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะหลายคนก็เริ่มรำคาญนะฮะเช่นลูน่าใช่ไหมฮะบางคนก็เริ่มรำคาญชิบะแล้วนะเพราะว่าสองตัวนี้ออกข้างนะเดี๋ยวผมจะให้ดูสัจธรรมข้อหนึ่งนะว่าเหรียญเนี่ยมันทำสามเหลี่ยมใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นมันเกิดอะไร แล้วหลายคนเนี่ยนะฮะก็ประมาทประมาทข้อแรกเลยสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็คือ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยผมพูดก่อนเลือกตั้งนะว่ามันทำสามเหลี่ยมใหญ่นะฮะแล้วเปป้าก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นสรุปหลังเลือกตั้งนะตอนแรกหลายคนก็บอกว่าเอ้ยถึงทรัมป์จะชนะการเลือกตั้งนะคดีก็ไม่จบผลสุดท้ายขึ้นก่อนฮะ เอ่อขึ้นก่อนล่วงหน้าประมาณเกือบปีนะคือขึ้นตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงต้นเดือนธันวาของปีที่แล้วนะสำหรับตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เสร็จแล้วคดีเพิ่งจะจบจริงๆกันเมื่อวานนี้เองฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้การันตีนะว่าอ่าเหรียญบางเหรียญที่มีคดีอยู่เนี่ยมันจะไม่ขึ้นก่อนคดีจบเพราะหลายคนก็บอกว่าเนี่ยรู้หน้ากว่าคดีจบก็ปีหน้านะมันอาจจะขึ้นก่อนก็ได้นะเพราะว่าเออทนายความเขาก็บอกว่ามันกำลังเจรจาระหว่างเออทนายความของโดกับรัฐบาลใช่ไหมฮะอันนี้ก็ดูกันไปอ่ะนะฮะอีกอันนึงนะเดี๋ยวเราไปดูกราฟสองร้อยปีฮะมันเป็นวัฏจักรนะความมั่งคั่งของเกษตรกรนะซึ่งเขาเขียนเอาไว้เนี่ยเป็นแผนภูมินะหลายคนก็บอกว่ามันก็ตรงเหมือนกันนะฮะอันนี้มันเป็นกราฟสองร้อยปีนะว่าควรจะทำกำไรปีไหนสำหรับนะเกษตรกรนะอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับ กราฟเทคนิคนะฮะ เรื่องแรกเลยเราก็ต้องมาดูนะ อันนี้เป็นกราฟนะฮะ Bitcoin Dominance นะ ซึ่งถ้าเกิดคนสนใจ Bitcoin นะกราฟไอตัวเนี้ยมันจะพุ่งขึ้น นะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะฮะคนเริ่มสนใจหรือเอาใจออกห่าง Bitcoin มาซื้อ Altcoin ไอ้กราฟตัวนี้มันจะหักหัวลง คือถ้าเกิดมันจะเป็น Altcoin Season เนี่ยนะฮะส่วนแบ่งการตลาดนะของตัว Bitcoin กับ Altcoin เนี่ยมันจะร่วงลงมาตรงนี้ ถ้าเกิดคนมันไปสนใจ Altcoin มากกว่า Bitcoin นะอ่าเสร็จแล้วเนี่ยถามว่ามันกำลังร่วงหรือยังทิศทางเนี่ยมันเหมือนกำลังจะร่วงนะถามว่ากระทิงที่แล้วเนี่ยนะถ้าเกิดย้อนดูนะกระทิงนะฮะรุ่นลุงทรัมป์นะทรัมป์จุดหนึ่งไบเดนนะฮะแล้วก็ทรัมป์จุดสองนะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่แหละมันคือเครื่องมือเอาไว้สอบวัดนะเขาเรียกเอาไว้สอบวัดว่าตลาดกระทิงหรือยังซึ่งเพิ่งเริ่มต้นนะฮะต้องบอกเลยนะเพิ่งจะเริ่มต้นนะมันยังไม่ถึงว่าตลาดกระทิงเลยนะฮะตอนนี้ยังไม่ใช่ว่าเป็นตลาดกระทิงแล้วถามว่าตลาดกระทิงเนี่ยมันจะลงมาต่ำสุดตามกราฟเมื่อไหร่ก็คือปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะฮะเออมันไปสอดคล้องกับไอ้กราฟสองร้อยปีนะฮะวัฏจักรเกษตรกรและวัฏจักรอสังหาริมทรัพย์นะ เออน่าสนใจอยู่พอสมควรแล้วมันจะไปสอดคล้องกับอีกอันหนึ่งก็คือประธานเฟดคนใหม่ ประธานเฟดคนใหม่เนี่ยจะรับตำแหน่งเนี่ยนะฮะพฤษภาปีหน้าแต่ถ้าเกิดใครได้รับการเสนอชื่อมาแล้วก็ให้ความกล่าวตั้งแต่ปีนี้อาจจะมี altcoin season แต่อาจจะยังไม่ใช่กระทิงก็ได้นะถ้าเกิดเอ่อตัวเฟดนะฮะลดดอกเบี้ยสี่ครั้ง นะฮะสี่ครั้งก็คือกันยาตุลาธันวาแล้วก็มีนาเนี่ยมันก็อาจจะช่วยให้เป็นเอ่อ altcoin season นะฮะแต่ไม่ใช่กระทิงก็คือไอ้ Bitcoin Dominance อาจจะกดยังไม่ถึงจุดนี้นะซึ่งเป็นจุด peak ที่สุดนะฮะอ่ะก็ดูกันไปนะเพราะว่าทิศทางทางกราฟเนี่ยจะลงเอ่อประมาณเอ่อต้นปี สองพันยี่สิบหก นะ เอออย่างที่บอกฮะดวงของ Bitcoin เนี่ยจบวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้านะก็คือวันที่ยี่สิบสองปีสองพันยี่สิบหกนะเออใกล้ๆกับวันเลือกตั้งกลางเทอมนะเลือกตั้งกลางเทอมเนี่ยเอ่อวันที่สามพฤศจิกายนปีหกเก้าคือปีสองพันยี่สิบหกนะเออแล้วกราฟนี้ก็จะไปจบอยู่ในช่วงนั้นพอดีเออฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ช่วงนี้แหละจนถึงวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้าเนี่ยทรัมป์ก็จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะตั้งแต่เดือนพฤษภาของปีสองพันยี่สิบหกนะฮะไปจนถึงปลายปีก็คือเลือกตั้งเพื่อทำให้คนเนี่ยมาเลือกแกอีกรอบหนึ่งก็คือเลือกสมาชิกรีพับลิกันเข้าไปในสภาเพื่อนะจะไม่มีเขาเรียกอุบัติเหตุทางการเมืองในช่วงนะเลือกตั้งกลางเทอมเหมือนครั้งที่แล้วนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนหนึ่งซึ่งทรัมป์เนี่ยเขาวางแผนไว้ดิบดีแล้วล่ะคือสี่ปีที่เขาดำรงตำแหน่งเนี่ยเขาเขียนเป็นบทละครนะเขาเขียนเป็นขั้นเป็นตอนเอาไว้แล้วฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าบทละครอันถัดไปเนี่ยเขาจะเล่นมุกอะไรนะฮะแต่เราก็ต้องคาดการณ์ไว้ก่อนว่าเขามีเงื่อนไขอย่างหนึ่งคือเขาต้องชนะเลือกตั้งกลางเทอมนะอ่าอันนี้ก็ดูกันไปนะฮะอันนี้เป็นตัวสอบวัดอันดีเลยนะเพราะว่าทดสอบมาสองครั้งนะ ครั้งที่หนึ่งในปี สองพันสิบแปด นะ ครั้งที่สองในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะ ในยุคของไบเดนนะ อันนี้ก็เป็น altcoin season หรือตลาดกระทิง อ่ะ อันนี้เครื่องมือที่หนึ่งนะ เครื่องมือที่สองฮะ ก็เป็นตัวดัชนีค่าเงินดอลลาร์ ซึ่งเมื่อไหร่ที่เฟดลดดอกเบี้ย หรือมีการ คิว อี หรือมาทำอะไรกับค่าเงินนะ ถ้าดอลลาร์เนี่ยมันร่วงนะลงมาที่ระดับ เก้าสิบ หรือ แปดสิบเก้า เนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นโซนตลาดกระทิง อ้าว มาดูตัวอย่าง มันจะสอดคล้องไอ้กราฟเมื่อกี้ อ่าทำจุดหนึ่งปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เห็นไหมนี่คือกระทิงนะฮะ กระทิง ปียุคของไบเดนนะฮะ ปี สองพันยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด อันนี้ตลาดกระทิง ตอนนี้มันเพิ่งลงมาแค่ครึ่งเดียว นะฮะ มันเพิ่งลงมาครึ่งเดียวนะ อันนี้คือ อันนี้คือจุดสูงสุดของค่าเงินดอลลาร์นะ ตอนนั้นเราต้องใช้เงินจำนวนมากในการแลกดอลลาร์ได้หนึ่ง หนึ่งเหรียญใช่ไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ย ไอ้ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ สามสิบ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด อ่ะ ไอ้ช่วงนี้แหละคือเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะ เมื่อไหร่ที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะ เอ่อ ดอลลาร์แข็งค่านะ เวลาจะแลกนะเราก็จะใช้เงินเยอะ ตอนนี้เนี่ยนะ เอ่อ ดอลลาร์อ่อนค่านะ ก็ดูไปนะฮะ ซึ่งถ้าอ่อนลงมาเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณยี่ ยี่สิบเก้าบาทต่อหนึ่งดอลลาร์ เออ ผมจำได้ว่าในช่วงของไบเดนเนี่ยนะฮะ ผมเช็คย้อนกลับไปนะ ในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ใช้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด บาทถึง ยี่สิบเก้า บาท หนึ่ง ดอลลาร์นะ ผมถึงบอกไงฮะว่าบางทีเนี่ยคุณไปคูณ สามสิบ สามสิบสอง เนี่ยนะฮะ ระวังไว้ด้วยนะ เช่นไปตั้ง อ่า ด็อกใช่ไหม อ่า ด็อก หนึ่ง ดอลลาร์ นะฮะ แล้วก็คูณ สามสิบสอง อัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบัน แต่ไอ้ปีกระทิงเนี่ยนะฮะ ไอ้ตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันลดค่าลงมาเหลือ เอ่อ เหลืออยู่ที่ ยี่สิบแปด ฉะนั้นคุณก็ตั้ง over ถ้าเกิดมันไปเกี่ยวแค่หนึ่งดอลลาร์แล้วมันเขาเรียกไง ไอ้หนึ่งดอลลาร์เนี่ยมันเป็นราคาจิตวิทยาของฝรั่ง ฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะตั้งนะฮะออเดอร์ไว้ที่หนึ่งดอลลาร์หรือกำหนดเป้าหมายไว้ที่หนึ่งดอลลาร์นะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณตั้งนะเกินหรือใกล้หนึ่งดอลลาร์มากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะมีการทุบก่อนขึ้นอีกรอบหนึ่งเพื่อล่อเมาก็ได้หรือมันอาจจะขึ้นไปเกินกว่านั้นนะอันนี้ก็วางแผนดีๆนะฮะสำหรับการทำกำไรเพราะว่าเมื่อไหร่ที่กระทิงนะฮะค่าเงินดอลลาร์ร่วงนะฮะอันนี้ก็เป็นเครื่องมืออีกอันนึงนะตอนนี้แค่กลางนะยังไม่ลงมาเลยนะฮะฉะนั้นขอให้ใจเย็นๆอ่ะอีกเครื่องมือหนึ่งเขาเรียกว่าเครื่องมือ Altcoin Season ก็คือเอ่อเอ่อ Altcoin Season Index นะเมื่อไหร่ที่ดัชนี Altcoin Season เนี่ยมันเกินแปดสิบนะฮะมันก็จะเป็นฤดูกาลของ Altcoin แต่ไอ้ฤดูกาลของ Altcoin เนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกเหรียญนะฮะต้องบอกเลยนะไม่ใช่ทุกเหรียญเช่นรอบที่แล้ว นะก็คือปลายปีที่แล้วเนี่ยเหรียญที่ขึ้นนะอภิมโหฬารบานบุรีเลยนี่ก็มีไม่กี่เหรียญโดยเฉพาะเหรียญทรัมป์ฉะนั้นเนี่ยนะฮะเหรียญที่มันมันมันพุ่งเนี่ยมันไม่ทุกเหรียญเพราะมันเป็นแค่เอาคอยนะฮะเออเอาคอยสิฤดูกาลเอาคอยอ่ะมันไม่ใช่กระทิงอ่ะถ้ากระทิงมันต้องแบบเมื่อกี้นะอันนี้เนี่ยเหมือนกันฮะไม่รู้เหรียญไหนมันจะพุ่งนะเพราะตอนนี้เนี่ยมันอยู่กึ่งกลางระหว่างบิตคอยนะเอ่อกับเอาคอยแต่เอาคอยตัวไหนเนี่ยมันก็ต้องมาไล่ดูแล้วมันก็มีเหรียญเพชรเอ่อเพนกูใช่ไหมฮะคือเหรียญไหนเนี่ยที่มันจะกระทิงเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นเหรียญพวกเนี้ย นะที่มีส่วนแบ่งของบิตคอยมาด้วยนะตอนนี้ก็จะมีอะไรอะเพนกูนะเออแล้วก็ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะ Ethereum นะฮะมีอะไรอีกนะไล่ดูนะ เอ็กซ์ อาร์ พี นะอันนี้ก็จะอยู่ในโซนนี้นะก็จะเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญระดับต้นๆนะถ้าเกิดมันเป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญมีมก็มีพิกกูอย่างเดียวนะที่โตขึ้นเป็นแท่งเขียวๆตรงนี้ซึ่งดึงนะฮะส่วนแบ่งการตลาด เก้าสิบ วันเนี่ยจาก Bitcoin มาได้อ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะสำหรับดัชนี Altcoin Season นะอีกตัวอันนึงฮะก็เป็นแผนภูมิเขาเรียกแผนภูมิวัฏจักรอสังหาริมทรัพย์กับแผนภูมิวัฏจักรนะฮะเออเกษตรกรนะอันนี้เป็นแผนภูมิวัฏจักรนะเขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ เขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบหกอ่ะอืมเขามองว่าปี สองพันยี่สิบหก นะอ่าก็น่าจะเป็นแผนภูมิที่บอกถึงอสังหาริมทรัพย์นะฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือในปี สองพันเจ็ด เนี่ยมันเคยเกิด ถ้าใครจำได้เนี่ยตอนนั้นมันเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ จำได้ไหมฮะอ่า hamburger crisis ใช่ไหมปี สองพันเจ็ด ใช่ไหมฮะปี สองพันยี่สิบหก นี่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิด crisis อะไรนะเออมันจะเกิด ค่าเงินปั่นป่วนอะไรไหมเนี่ยปี สองพันเจ็ด เนี่ย สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณย้อนกลับไปนี่ไอปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ใช่ไหม หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าแปดเก้า นะฮะบวกห้าสี่สาม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มันก็ก่อนวิกฤตต้มยำกุ้งอ่ะนะต้มยำกุ้งเนี่ยมันเกิดเอ่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะ เสร็จแล้วในปี สองพันเจ็ด เนี่ยนะฮะไอตอนนั้นเนี่ยมันก่อนที่จะเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมอ่าแล้วปี สองพันยี่สิบหก นี่เราต้องมาลุ้นนะนะฮะแต่มันก็มีกราฟอีกอันหนึ่งฮะเขาเรียกว่ากราฟสองร้อยปีนะ อ่ามันเป็นกราฟเขาเรียกว่าความวัฏจักรความมั่งคั่งของเกษตรกรนะอ่าซึ่งมันก็เป็นการทำนายมาสองร้อยปีแล้วนะฮะเขาก็วงกลมสีแดงเอาไว้ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเป็นปีที่ควรจะต้องทำกำไรนะฮะเป็นช่วงที่ดีอ่าก็อาจจะสอดคล้องก็ได้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนไปนะเออปี สองพันสิบหก เนี่ยนะฮะมันก็จะก่อนใช่ไหมมันจะก่อนตลาดกระทิงใช่ไหมฮะอ่ะก็ต้องลุ้นๆกันนะว่ามันจะเกิดอะไรนะฮะอ่ะ อีกอันนึงฮะก็เป็นคำพยากรณ์ของเทรดเดอร์นะผมก็พูดอยู่เสมอว่าเทรดเดอร์เนี่ยถือว่าค่อนข้างแม่น แล้วก็แม่นมาหลายครั้งเคียงคู่กับแม็กนะฮะซึ่งเขาก็บอกว่าตัว Ethereum เนี่ยมันจะขึ้นนะตอนนี้ Ethereum ขึ้นมา สี่พันสองร้อย นะอยู่ณแนวนี้นะแล้วขึ้นมาล่วงหน้าก่อนอวันที่เขาทำนายด้วยนะวันนี้เป็นวันที่เก้าฮะอันนี้คือวันที่เก้านะราคาเนี่ยมันไปจนถึงวันที่สิบสามแล้วฮะนี่คือราคาของ Ethereum นะเออหลายคนก็บอกว่า ห้าพันสี่ร้อย เนี่ยนะฮะมีแนวโน้มเป็นไปได้ก่อนสิ้นเดือนนี้ก็ดูกันไปนะว่าจะมีอะไรที่เป็นนั่งร้าน อาจจะได้รับอนุมัติก็ได้ คือคุณจำได้ไหมว่าตัวเซกเนี่ยนะฮะเขาเห็นชอบในกรณีที่ staking นะก็คือการ stake โดยมีสภาพคล่องเนี่ยไม่ใช่หลักทรัพย์ใช่ไหมมันเป็นการเปิดทางให้กับไอ้ staking Ethereum อี ที เอฟ อ่ะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็มีแนวโน้มนะว่าสิ้นเดือนนี้อาจจะมีลุ้นก็ได้เพราะว่าตามดวงของ Ethereum เนี่ยมาหลังวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม สิงหาไปจนถึงนู่นเลยนะสิบสองเมษายนเอ่อสิบ สิบ สิบสามกพหกเก้าฉะนั้น Ethereum เนี่ยนะฮะก็จะดวงดีนะอยู่ในช่วงปลายปีเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะตัว Ethereum นะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนะฮะสิงหาคมปีนี้จนถึงสิบสามกุมภาพันธ์ปีหกเก้านะโดยจะมีดาวพฤหัสเนี่ยต้องอาทิตย์นะฮะในช่วงวันที่สองตุลาหกแปดนะฮะถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาหกแปดช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงดีสำหรับ Ethereum นะก็ลุ้นๆกันนะฮะว่าจะมาช่วงช่วงนี้หรือจะเป็นช่วงสองตุลาไปแล้วนะอ่าก็ลุ้นๆกันนะฮะว่าจะถึง ห้าพันสี่ร้อย เร็วๆนี้หรือไม่ตามคำพยากรณ์ของเทรดเดอร์หลายคนบอกว่าไม่ได้ซื้อแต่คือผมจะบอกอย่างนี้ถ้าเกิดเหรียญอื่นเนี่ยเขาแม่นนะอ่าเช่น Bitcoin Bitcoin ก็แม่นใช่ไหมฮะ ก็ตัว Doge เนี่ยเขาบอกว่าจะถึงหนึ่งดอลใช่ไหมแล้วหนึ่งดอลกว่าด้วยนะก็ต้องลุ้น Doge ฮะเพราะว่าหลายคนก็มองว่าเฮ้ย นะฮะเทรดเดอร์ก็แม่นมาหลายเหรียญแล้วน่าขอ Doge สักเหรียญหนึ่งแล้วกันนะอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ อีกอันนึงก็เป็นเรื่องทฤษฎีสามเหลี่ยมใหญ่ ผมมักพูดอยู่เสมอนะแล้วก็ให้ดูตัวอย่าง หลายคนก็ ไอตอน เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยนะผมพูดนะเป็นวักเป็นเวรหลายคนก็ว่าผมบ้านะ ผลสุดท้ายมันขึ้นใช่ไหมแล้วก็ตกรถกันละนาวเลยเพราะว่าไปมองว่ามันยังมีคดีอยู่คือผมจะบอกอย่างนี้โฟกี้เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่มีเขาเรียกไงอ่ะมีจำนวนมากกว่าลูน่านะโฟกี้เนี่ยทำสามเหลี่ยมใหญ่แล้วขึ้นเห็นไหมเนี่ยสามเหลี่ยมใหญ่เสร็จแล้วมันขึ้นนะฮะมันขึ้นเพราะมันมีการเผาอะนะฮะเสร็จแล้วเนี่ย เผอิญมันไปขึ้นในช่วงที่มันเป็นแค่ altcoin season มันไม่ใช่ตลาดกระทิงแท้ก็คือดัชนี Bitcoin Dominance กับค่าเงินดอลลาร์มันยังไม่ร่วงลงมานะถ้าเกิดไอ้สองอันนั้นมันร่วงลงมาเนี่ยเวลามันพุ่งเนี่ยนะฮะมันจะมีนั่งร้าน อ่าคอยไปต่อ ไอ้นั่งร้านตัวนี้มันต้องเป็นเงินที่ปริ้นเข้ามาในในระบบ คือตอนนี้นะฮะยังไม่มีข่าวอันไหนเลยนะว่าจะมีการพิมพ์เงินเข้ามาในระบบทรัมป์เนี่ยกดดันแค่เฟดให้ลดดอกเบี้ยซึ่งเงินที่จะเข้าในระบบเนี่ยนะฮะที่จะมาใหม่นะก็คือการลดดอกเบี้ยของเฟดในในเดือนกันยายนนี้คือวันที่สิบเจ็ดกันยายน ฉะนั้นเนี่ยพอมันไม่มีนั่งร้านของราคาเนี่ยนะฮะเวลามันขึ้นแล้วมันก็ลง เพราะมันไม่มีนั่งร้านนะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ขึ้นแบบนี้เขาเรียกขึ้นไม่ยั่งยืนมันก็ลงกลับมานะฮะถ้ามีข่าวร้ายๆเช่นภาษีทรัมป์อะไรเงี้ยก็ร่วงลงกลับมานะอันนี้เป็นการขึ้นก่อนเขาเรียกว่าขึ้น ที่ฤกษ์ไม่ดียังไม่ใช่กระทิงแท้ เหมือนลูน่าเหมือนกันผมบอกเลยนะลูน่าเนี่ยถ้าจะขึ้นดีๆนะต้องไปช่วงที่มันโลภจัดๆมีการอัดสภาพคล่องเข้ามานะฮะแล้วก็ทรัมป์เนี่ยนะอัดฉีดกระแสเงินเข้ามาในระบบ มีนั่งร้านของราคาเข้ามาตอนนี้เนี่ยทรัมป์นะฮะแกเพิ่มนั่งร้านขึ้นมาก็คืออนุมัติ นะฮะให้กองทุนเกษียณอายุใช่ไหมฮะที่มีมูลค่าสิบสอง trillion เนี่ยเข้ามาเป็นนั่งร้านให้แต่ต้องอย่าลืมนะฮะว่าเหรียญที่กองทุนเกษียณเนี่ยจะเข้ามาได้เนี่ยจะต้องเป็นเหรียญที่มี อี ที เอฟ เท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยไอเหรียญอื่นเนี่ยจะได้รับอานิสงส์อยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นนั่งร้านที่เที่ยงแท้นะอ่าอันนี้มันก็จะเป็นการขึ้นในลักษณะที่ขึ้นแล้วแบบนี้นะฮะแต่มันจะมีเหรียญหนึ่งที่ขึ้นแล้วมันแข็งปกเลยนะก็คือ เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยทำสามเหลี่ยมใหญ่นะผมพูดเป็นวรรคเป็นเวรก่อนที่มันจะขึ้นแล้วก่อนเลือกตั้งอ่ะผลสุดท้ายมันขึ้นแล้วไอ้ตัวนี้กดไม่ลง คุณดูนะฮะตอนที่ได้รับผลกระทบนะจากภาษีของทรัมป์เนี่ยกดลงมาแค่หนึ่งดอลลาร์หกสิบเซนต์นะ เออมันกดได้แค่นี้นะแล้วมันก็เด้งกลับไปอีกตอนนี้มันอยู่ที่สามดอลลาร์สองนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่เป็นนั่งร้านอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่บุคคลธรรมดาก็คือไม่ใช่รายย่อยพอมันไม่ใช่รายย่อยเนี่ยมันจะไม่เทกระจาดลงมา เพราะไอ้คนที่ถืออยู่เนี่ยนะฮะเขาค่อนข้างมั่นใจกับกับไอ้ตัว Ripple กับ เอ็กซ์ อาร์ พี อ่ะนะฮะฉะนั้นเนี่ย เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยพอหลุดจากตรงนี้เสร็จแล้วราคาไปแล้วไปรับไม่กลับมาอีกเลยหมายความว่าหลายคนจะมารอช้อนสิบเจ็ดบาทนี่สรุปตกรถนะเห็นไหมฉะนั้นเนี่ยในช่วงสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยมันเป็นช่วงที่ประมาทไม่ได้อ่ะอันนี้สองเหรียญแล้วนะที่เป็นตัวอย่างนะ ลูน่าฮะ สามเหลี่ยมใหญ่เหมือนกันนะฮะตอนนี้กำลังจะออกข้างฮะใกล้จะสิ้นใจ เขาบอกว่าใกล้จะใครใจขาดดิ้นนะนะ ปรากฏว่าตอนนี้ทำสามเหลี่ยมใหญ่นะผมก็เลยมองว่าเนี่ยถ้าเกิดมันเข้าทฤษฎีเดียวกันนะเน้นคำว่าทฤษฎีนะ สามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยนะฮะ เหมือนกับไอตัวโฟกี้นะฮะเหมือนกับตัว เอ็กซ์ อาร์ พี นะคือบางทีเนี่ยคุณจะไปดูหมิ่นนะว่าไอ้จำนวนมันมากมายมหาศาลเนี่ยตอนนี้ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยนะฮะขึ้นนะไปเบียดกับ Ethereum แล้วนะ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยอยู่ในอันดับสามคุณไปดูตาราง Coin Market Cap มี Bitcoin Ethereum แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี เมื่อก่อนใน เอ็ก อาร์ พี เนี่ยนะฮะอยู่ข้างล่างนะมันขยับขึ้นมาเหนือนะฮะ stable coin ใน ยู เอส ดี ที ฉะนั้นเนี่ยอย่าไปประมาทไอ้คำว่าจำนวนจำนวนเนี่ยบางทีเราไปยึดติดกับมันเยอะเกินไปนะฮะจนหลงลืมไปว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะไปเบียดกับ Bitcoin คือต้องเข้าใจด้วยนะฮะ Bitcoin เนี่ยเขามองว่ามันเป็นทองคำดิจิตอลใช่ไหมอีเอ่อ Ethereum ก็ DeFi ใช่ไหม ส่วน Ripple เนี่ยหรือ เอ็ก อาร์ พี เนี่ยนะเขามาเพื่อแทนระบบ Swift ไอ้สามเหรียญเนี่ยมันคนละมันคนละตลาดกันเลยหมายความว่า กูไม่ได้แย่งตลาดมึงอ่ะเหมือนคล้ายๆอ่ะ ไอ ไอ Bitcoin เนี่ยปลูกทุเรียนนะไอตัว Ethereum ปลูกมะม่วงนะและไอตัวเอ่อ Ripple เนี่ยนะฮะปลูกมะนาวถามว่า ผมไปแย่งตลาดทุเรียน เมื่อไหร่ใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็บอกเลยว่าบางทีเนี่ยเราอย่าไปดูหมิ่นมันบางทีมันอาจจะไปแซงหน้า Ethereum ในอนาคตก็ได้นะเหมือนลูน่าเหมือนกันบางทีเราอย่าไปประมาทมันเดิงนะคดีมันยังไม่จบคุณไปดูหนังสือนะที่ขอต่อศาล ถามว่าเขายื่นคำขอเนี่ยนะฮะกับศาลเนี่ยเขาจะให้การเท็จได้ไหม คุณจะมาบอกว่าเอ้ยนะฮะกำลังดิวกับรัฐบาลอยู่คือการยื่นขอขยายนะระยะเวลาเนี่ยมันเป็นการยื่นร่วมนะระหว่างทนายจำเลยกับโจทก์คือพนักงานอัยการ ฉะนั้นถ้าเกิดเขาไม่มีดิวกันเนี่ยนะ เขาจะยื่นขอขยายทำอะไรใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะจบก่อนนะครับพิจารณาคดีปีหน้าอย่างที่เรารู้กันก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับตัว Ripple แหละหลายคนบอกว่าไม่ขึ้นหรอกนะฮะเพราะคดียังไม่จบผลสุดท้ายไปจอยนะลูน่าก็เหมือนกันฮะทำสามเหลี่ยมใหญ่แล้วนะคือจะบอกอย่างนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ขึ้นหนึ่งบาทเนี่ยอย่างน้อยสองสตางค์เนี่ยก็เป็นจุด take profit ที่ค่อนข้างปลอดภัยนะอันนี้สำหรับลูน่านะ อีกเหรียญหนึ่งก็เป็นเหรียญที่หลายคนบอกจะใครใจจะขาดแล้วนะชิบะ เออเป็นเหรียญหนึ่งในเหรียญมีมตำนานนะเออตอนนี้เนี่ยออกสามเหลี่ยมใหญ่เหมือนกันฮะแต่ยังไม่ถึงปลายแต่มันก็มีนะตัว Ripple เนี่ยไม่ถึงปลายก็ขึ้นนะ คือชิบะเนี่ยดวงมันมาช่วงปลายปีในช่วงวันที่สองตุลาถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาฉะนั้นมันจะมาพร้อมกับ Ethereum นะฮะก็ต้องเป็นช่วงปลายปีไปแล้วสำหรับชิบะนะแต่ถามว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงอะไรเขาเรียกว่ามันเป็นช่วงที่ออกข้าง ราคาออกข้างเนี่ยนะฮะคือราคาโซนปลอดภัยหมายความว่าไม่ลงไปกว่านี้คือไม่ลงต่ำไปกว่านี้และไม่ขึ้นไปมากกว่านี้หมายความว่าไม่ดอยอ่ะนะคือคือถึงจะดอยก็เดินนิดๆนะอันนี้คือจุดต่ำสุดใช่ไหมอันนี้คือเนินนิดๆนะถือว่าเป็นเนินนะแต่ไม่ได้ว่าดอยนะฮะอ่ะอันนี้สำหรับชิบะนะเขาเรียกราคาออกข้างสามเหลี่ยมใหญ่ต้องลุ้นปลายปีด็อกนะคือด็อกเนี่ยมันหลุดสามเหลี่ยมใหญ่แล้วนะคุณดูนะ ตัวด็อกเนี่ยหลุดสามเหลี่ยมใหญ่แล้วมันขึ้นไปแล้วมัน test ลงมามันเหมือนจะแตะช่วงช่วงปลายของสามเหลี่ยม เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะถามว่าด็อกเนี่ยทำไมมันเทละโลลงมามันไม่มันต่างจากเหรียญข้างบนใช่ไหม ถ้าคุณดูตัว เอ็ก อาร์ พี เนี่ยนะฮะมันขึ้นแล้วขึ้นรับไม่กลับเลย แต่ด็อกเนี่ยขึ้นแล้วกลับ หมายความว่าร่วง แสดงว่าคนที่ถือตรงนี้โซนตรงนี้นะฮะ รายย่อย ตระหนกง่าย ตกใจง่ายนะ ถ้าเกิดมันเป็นคนที่ถือเนี่ยดูง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดคนที่ถือเนี่ยเป็นรายย่อยนะ พอขึ้นปั๊บนะฮะ มีข่าวร้ายปุ๊บมันเทกระจาดเลย ตัวใครตัวมันนี่แสดงว่าไอ้พวกนี้นี่นะฮะ ไม่ใช่วาฬ คือถึงจะเป็นวาฬก็เป็นวาฬตกใจง่ายนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนมะพร้าวร่วงก็ตกใจอะนะฮะ ขายเทกระจาดเลยนะ แต่อันนี้นี่ไม่มีความตกใจเลยนะ ต้องบอกเลยว่า เออจุดที่ไล่รายย่อยออกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งดอลลาร์หกสิบเก้า นะ หนึ่งดอลลาร์หกสิบเก้า นะ ในโซน หนึ่งดอลลาร์กับหกสิบเก้า เซนต์ตรงนี้เป็นโซนไล่รายย่อย พอไล่เสร็จไปเลยฮะ สามดอลลาร์เลยนะ คือ คือเอาง่ายๆเขารู้ไงว่าตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย มันมีวาฬสถาบันการเงินนะ กองทุนหรือใครก็ไม่รู้อะซื้อเอาไว้ แล้วในตรงเนี้ยมันมีรายย่อยแทรกอยู่นะ แทรกอยู่ในชั้นหินน่ะนะ ในเหลือบกระเบื้องอ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องการไล่พวกนี้ออกนะ เขาก็ทุบ เราถึงจะเห็น Ethereum ไงนะ ขึ้นเสร็จทุบลงใช่ไหม เพื่อไล่รายย่อย ผลสุดท้ายพอไล่เสร็จมันขึ้นต่อเลย เห็นไหม อย่างที่คุณเห็นน่ะ เมื่อเอ่อต้นอาทิตย์กำลังไล่รายย่อยเห็นไหม หลังจากนั้นกลับขึ้นมา มันคืออะไร เขากำลังจะไล่รายย่อยที่ กำลังจะมา อ่า มาเอาง่ายๆ มา มาแย่งส่วนแบ่งให้ออกไปก่อนนะ คือการรายย่อยให้ออกไปก่อน หลังจากนั้นขึ้นเนี่ย ถึงจะสร้างความโลภให้กลับเข้ามาในตลาดอีกรอบหนึ่ง มันก็เป็นลักษณะของการทุบเก็บของอะนะฮะ อ่า ทำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมานะ เออ เราก็ควรจะเรียนรู้อะนะฮะ อ่ะ อีกอันนึงก็ Bitcoin Future ชี้ให้เห็นว่าแรงกดดันนะฮะ ข้าง short เนี่ยนะ เริ่มไม่ค่อยมีละ มันกลายเป็นข้าง long ซะส่วนใหญ่นะ อ่า ฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่ซื้อ short เนี่ยก็จะน้อยลงนะ ส่วน Ethereum ก็ขึ้นนะฮะ อย่างที่ผมบอกฮะ มันจะมีโซนหนึ่งเนี่ย คือช่วงเนี้ย ไล่รายย่อย ตอนนี้ไปเลยไกลลิบโลกเลยนะ เออ ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยมันมีการทุบเก็บของแล้วมันก็กลับขึ้นไปอะนะฮะ เออ ก็ถือว่าแม่นนะสำหรับเทรดเดอร์นะฮะ เออ เขาพยากรณ์เอาไว้เนี่ยมันจะขึ้นไป สี่พันสองร้อย ในวันที่ สิบสาม วันที่ สิบสาม สิงหานะ ปรากฏว่านะฮะ มันขึ้นก่อน มันขึ้นตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาถือว่าเร็วเกินคาดนะ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ อีกอันนึงก็คือ BlackRock ฮะ ตัวนะพี่เน็ตของเรา แกก็กาวเก่งอยู่เหลือเกินนะ แกก็บอกว่า BlackRock เนี่ยอาจจะมองนะ spot X เอ็กซ์ อาร์ พี นะกับ Solana เพราะว่าตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยนะฮะ เออมันสิ้นสุดคดีแล้วมันจบกันแล้วนะ อ่า อีกอันนึงฮะ เออตัวทรัมป์ได้ไล่นะ เออเจ้าหน้าที่สรรพากรคนนึงออกนะ ก็ต้องดูนะฮะ คืออย่างนี้อาจจะกระด้างกระเดื่องหรือทำอะไรไม่เป็นที่ทรงพระโปรดนะฮะ กับทรัมป์นะ ทรัมป์ก็เลยจัดการซะเลยนะฮะ รู้สึกว่าไล่ออกหลายคนแล้วนะเนี่ย หนึ่งหัวหน้าสถิติแรงงานนะไปหนึ่งคนแล้วใช่ไหม สองนะ อันนี้เล่นสรรพากรด้วยนะก็ไม่รู้ว่า อาจจะเป็นประเด็นเรื่องภาษีคริปโตหรือเปล่านะ เออ หรือภาษีอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ อาจจะไม่เป็นที่พอใจก็เลยไล่ออกนะ ก็เป็นปกติฮะ คือถ้าเกิด เอ่อ คุณไม่สามารถทำงานตอบสนองนโยบายนะของประธานาธิบดีที่ได้รับการเลือกตั้งมาได้ก็ ก็เชิญ อันนี้เป็นประเทศเขาอะนะ เราอาจจะมองความไม่ยุติธรรม แต่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการดำเนินนโยบายตามนโยบายคือทรัมป์เนี่ยเขาได้รับมอบอำนาจจากประชาชนให้มาใช้อำนาจ นะฮะ เป็นเสียงเขาเรียกว่าเสียงข้างมาก ฉะนั้นเนี่ยพอเขาได้รับมอบอำนาจมาเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ยเขาก็ทำในฐานะฝ่ายบริหารนะ จะ จะ จะไปว่าอะไรก็ไม่ได้นะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เลือกเขามา ก็เขาใช้อำนาจของคนส่วนใหญ่นะ อันนี้ก็ดูกันไปสำหรับประเทศเขาอะนะฮะ ก็น่าจะปูพื้นให้กับตลาดคริปโตมั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ส่วน Grayscale ฮะก็รายงาน Asset นะ ตอนนี้ถือ เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยค่อนข้างอันดับหนึ่ง เอาว่ากันไปนะฮะ เอ่อ ตัว Ethereum ทำทรงในลักษณะคล้ายกับ Bitcoin ในอดีตแล้วกำลังจะขึ้นนะ ก็ทุกครั้งฮะ ส่วนใหญ่เหรียญมันจะเหรียญมันจะลอกเลียนแบบกัน เช่น เราดูนะ เอ่อ Ethereum เนี่ย อันนี้คือ Bitcoin นะ อันนี้คือ Ethereum มันทำทรงคือ Ethereum เนี่ยกำลังเลียนแบบ Bitcoin คืออย่างนี้ หลายเหรียญถ้าเกิดคุณไปย้อนดูนะ ในยุคแรกๆของ Ethereum เนี่ย กราฟมันจะคล้ายๆกับ Luna เอาแรกๆเลยคือปีแรกๆเลยนะ มันจะคล้าย Luna Shiba Doge นะ เสร็จแล้วเนี่ย ไอตัว Ethereum เนี่ย มันจะลอกเลียนแบบกราฟจาก Bitcoin เออ แต่ Bitcoin เนี่ย มันไม่มีเหรียญก่อนหน้ามันให้เลียนแบบนะ Ethereum เนี่ยนะฮะ มันเลียนแบบกราฟนะฮะ จาก Bitcoin คือมัน เอ่อ Bitcoin มันเกิดก่อนใช่ไหม แล้วก็ลองมาก็ Ethereum Ethereum ก็ลอกกราฟกัน เสร็จแล้วเนี่ย คุณไปย้อนดูกราฟ Ethereum มันจะคล้ายๆกับ Luna คล้ายๆกับ Shiba คล้ายๆกับ เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี คือไอ้ ไอ้ ไอ้เหรียญที่มันเกิดมาทีหลังก็ลอกเลียนแบบกราฟของไอ้เหรียญที่มันเกิดมาก่อนน่ะ เขาเรียกว่าเดินตามรอยนะรุ่นพี่นะ เออ รอยเท้ารุ่นพี่ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณย้อนกลับไปดูกราฟนะ Ethereum คุณจะเห็นความเหมือนนะฮะ ของตัว Doge Shiba นะฮะ Luna ไอฟงกงโฟกี้อ่ะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเพิ่งเกิดนะฮะ เกิดมาหลังตัว Ethereum ฉะนั้น Ethereum ลอก ลอกการบ้านก็คือลอกการขึ้นลง นะฮะ ของ Bitcoin นะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจนะสำหรับกราฟสถิติ เพราะว่าสายสถิตินะ ไม่ใช่ คือพวกที่เอากราฟในสถิติในอดีตมาทาบเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยไปเอากราฟของ Bitcoin หรือกราฟของตัวเองในอดีตมาทาบ มันก็ค่อนข้างตรงนะ อีกประเด็นหนึ่งฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้รับการยืนยันจากตัว ซี เอฟ ที ซี อะนะฮะ ว่าได้มีการจดทะเบียนว่าตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นสินค้าโภคภัณฑ์หรือไม่นะ แต่ต้องบอกเลยนะว่า เอ็กซ์ อาร์ พี ตอนนี้ไม่ใช่หลักทรัพย์นะ เพราะว่าคดีจบแล้ว นะฮะ อ่ะว่ากันไปสำหรับ Ethereum นะ หลายคนก็พยากรณ์แล้วว่านี่ถ้าหลุดแนวนี้ไปได้ หนึ่งหมื่น แน่นอนนะ อ่ะก็ว่ากันไปนะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนค่อนข้างน่าสนใจ แต่จะบอกเลยว่า ยังไม่ใช่ช่วง กระทิงแท้นะ เพราะว่าดัชนี Bitcoin Dominance เนี่ยนะฮะ ยังไม่ได้กดลงมาจนถึงแนวความโลภแบบพุ่งพล่าน อีกอันหนึ่งฮะ คืออย่างที่ผมเคยพูดนะว่าทรัมป์เนี่ยนะฮะ แกไม่ชอบสงครามหรอก แกชอบ เอ่อความสงบเรียบร้อยนะ แล้วแกก็หวังว่าแกจะได้รางวัลสันติภาพใช่ไหม เสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยแกไปนะฮะ เอ่อเรียกคนที่เขาทำสงคราม สามสิบห้า ปีเนี่ยมาทำข้อตกลงกันนะ ก็จะกลายเป็นประธานาธิบดีสันติภาพนะฮะ คนแรกของโลกหรือเปล่า เพราะตอนนี้ก็เก็บเครดิตอยู่นะฮะ เอออาจจะมีการเสนอชื่อนะทรัมป์เป็นประธานาธิบดีแห่งสันติภาพหรือเปล่านะ แกก็อยากจะได้นะ ดูทรงแล้วเนี่ย แกไปเอาประธานาธิบดีนายกมนตรีที่เขาทะเลาะกันเนี่ยนะฮะ มาทำข้อตกลงสันติภาพที่ทำเนียบนะ อ่าเราก็ดูภาพนะนะฮะ ก็เป็นสิ่งยืนยันนะว่าทรัมป์เนี่ยไม่ชอบสงครามฮะชอบจบ ตอนนี้ก็กำลังจะดิวให้เออปูตินจบอยู่นะ เออถ้าเกิดจบได้เนี่ยนะฮะ มันก็ ทุกอย่างมันจะกลายเป็นสงครามการค้าอย่างเดียว อ่าดูภาพส่งท้ายนะ มีการจับไม้จับมือกัน โอ้โห ค่อนข้างที่จะเออกระเลิกนะ สไตล์ทรัมป์นะฮะ อ่า นี่ อันนี้เป็นภาพวิดีโอนะ อ่า ย้อนกันนิดนึงนะ ลีลาเยอะเหลือเกินนะฮะ มันจะมีช่วงจับมือ อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันมีช่วงอีกภาพหนึ่งอะจับมือนะ นี่คงวิดีโอนี่ไม่มีจับมือนะ อ่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้ฮะ ก็เราก็ลุ้นๆกันนะ ว่าหลังจากนี้จะมีเรื่องอะไรดีๆเพิ่มเติมเพื่อต่อราคานะฮะ กราฟของ Ethereum จะจบที่ สี่พัน นะ สองร้อย หรือ ห้าพัน ไหม ในอาทิตย์นี้นะ ก็ต้องรอลุ้นนะฮะ ปิดจบกราฟวีคนะฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้ฮะ สวัสดี